ประสบการณ์ล่องเรือสไตล์ญี่ปุ่น กินข้าวเย็นสุดหรูหราที่โตเกียวครั้งแรกในชีวิตค่ะ กรุงเทพมีล่องเรือกินข้าวแม่น้ำเจ้าพระยา โตเกียวเขาก็มีล่องเรือกินข้าวแม่น้ำซูมิดะเหมือนกันนะ เรือแบบนี้เรียกว่ายากาตาบุเนะว่ากันว่ามีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยเฮอัน หรือ 1,200 ปีที่แล้ว ตัวเรือจะมีหลังคา พื้นปูด้วยเสื่อทาตามิแบบญี่ปุ่น มีที่นั่งให้ดื่มด่ำชมวิวและรับประทานอาหาร น่ารักมากๆเลย ครั้งนี้บิมใช้บริการของซูริชิน ไปขึ้นเรือง่ายมาก เพราะลงสถานีอาซากุสะได้เลย แถมคะแนนรีวิวใน Google ก็สูงมากด้วย เดินข้ามสะพานนี้ไปก็จะเห็นที่ขึ้นเรือเลยค่ะ ว้าว มองเห็นโตเกียวสกายทรีจากตรงนี้ด้วยล่ะ ไปถึงก็แจ้งการจองของเรา แล้วก็รอขึ้นเรือตามเวลาได้เลย คุณเจ้าของน่ารักใจดีมาก ต้องจองผ่านเว็บไซต์ก่อนนะคะ มีภาษาอังกฤษ ราคาก็คือตามคอร์สอาหารที่เราเลือกเลย มี 3 คอร์สให้เลือก อร่อยทุกคอร์สค่ะ ส่วนเครื่องดื่มคือไม่อั้น พนักงานบนเรือน่ารักมาก บรรยากาศก็อบอุ่นคึกคัก ได้ feel ญี่ปุ่นมากมาย เพราะไม่เหมือนเรือกินข้าวที่ไทยเลยค่ะ เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ที่หาได้เฉพาะที่นี่จริงๆค่ะ มีทั้งปู ซาชิมิสดๆ ปิ้งย่าง อุบายและเทมปุระที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อมากๆเลยนะ กุ้งบำสุดๆ ระหว่างทางเราจะได้เห็นสถานที่สำคัญของโตเกียว ทั้งโตเกียวทาวเวอร์ สะพานเรนโบว์ ตึกฟูจิทีวี และวิวยามค่ำคืนของโตเกียวระยิบระยับสุดโรแมนติกที่หาดูจากที่อื่นไม่ได้ เพราะเราดูอยู่บนน้ำ เขาจอดแวะให้เราขึ้นไปถ่ายรูปบนดาดฟ้าด้วย นั่งได้ทั้งปี แต่ถ้าอยากพิเศษจริงๆ ก็ต้องจองช่วงซากุระเลยค่ะ แค่เห็นจากรูปยังสวยสะพรึงเลยอะจองกันให้ทันนะล่องเรือยากาตาบุเนะของฟุนายาโดะซูดิชินค่ะ